ชวบชวบชวบสวัสดีค่ะ ปุยปุยนะคะ ปุยปุยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ ปุยก็มีรถดีๆสวยๆมานำเสนออีกแล้ว คันนี้นะคะขอบอกเลยใครตามหา X Series อยู่นะคะ คันนี้ต้องถูกตาต้องใจแน่ๆ โคตรสวย โคตรของโคตรสวยต้องบอกเลยนะ ตัวนี้ปี 18 นะคะเพื่อนๆคะ ตัว 1.9Z ปี 2018 นะคะเพื่อนๆ X Series นะคะคันนี้นะคะ ไมล์โคตรน้อย รถบ้านมือเดียวป้ายแดงออกห้างมาเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เลย 5 ปีมาแล้วนะคะ ไมล์อยู่แค่ 37,000 เท่านั้นเอง เฮ้ย X Series ไมล์ 37,000 ไม่รู้อ่ะ ใครจะเอาไม่เอาตามใจละกัน มาช้าอดหมดนะจ๊ะ ขอบอกเลยตัวนี้นะคะ เพื่อนๆขาปี 2017 นะคะ ไอ้ก็ปุยบ้าบ้าบ้าปี 2018 นะคะเพื่อนขาดูเลยนะคะ โคตรหล่อโคตรหล่อเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะ มันต้องมีคาดการแบบนี้ ลายงูเหลือมอ่ะงานลายงูหลามปะ <laughs> สีเทานะคะเพื่อนๆคะตัวนี้นะคะออกห้างนะ 904,000พูดงี้เลยแล้วกันว่า 904,000นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ปี 2018 ไมล์30,000 ของปุ้ยเนี่ย ปุ้ยขายแค่ 649,000 บาทเท่านั้นค่ะ 649,000 บาท หายไป 300,000 เลยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับเจ้า X Series ของปุ้ยคันนี้ เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่าจ้ะ ดูกันเลยล้อลาย two-tone นะคะล้อลาย two-tone ขอบ 18 นะคะเพื่อนๆคะคาดลายมาเลย X Series ต้องสีแดงๆแบบนี้จ้ะหล่อๆแบบนี้กันไปเลยนะจ๊ะจ๋ามา โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โลบง roll bar อะไรเรียกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะอะตัวนี้หล่อๆเลย เทียบเท่า TRD เทียบเท่า Rocco เทียบเท่าอะไรอ่ะ Athlete เทียบเท่าเลยอ่ะ ตัวนี้ยังหล่อค่ะ มาตัวนี้เลย X Series นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่อง1,900เกียร์ทงเกียร์ถอยมีให้หมดแล้ว liner นะคะ มาดูก่อนเลย โคตรของโคตรใหม่ค่ะ ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะ โคตรของโคตรใหม่ค่ะเพื่อนๆขามาดูด้านล่างกันนิดนึงนึงดีกว่า นี่ยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่ไม่เคยลงดินมาก่อนนะคะ ลายเส้นยังอยู่เลยดูดิ เนี่ย ลายเส้นยังอยู่เลยอ่ะยังไม่เคยลงดินมาก่อนเลยนะคะ ช่วงล่างอย่างดำค่ะ เดิมๆทั้งคัน การันตีเลยบอกเลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีขยับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง 100% พูดไปเพื่อนจะไม่เชื่อนะปุ้ยบอกเลยนะว่ารถคันนี้ปุ้ยมีการตรวจสอบนะคะ จากบริษัท Good Inspection Thailand แล้วด้วยถึง 344 จุดเลย มีใบ cer ให้เรียบร้อยนะคะ แถมมีใบสคบนะคะ การันตีให้อีกนะคะ ถึง ใบสคบการันตีนะคะ ว่ารถนะคะไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้ไม่มีเลย เพื่อนๆบอกเฮ้ยไมล์น้อยขนาดนี้เขามาขายทำไม เจ้าของเปลี่ยนจ้ะเจ้าของเปลี่ยนรุ่นอยากขับ SUV จ้ะนะ ก็เลยมาเปลี่ยนเอาคันนี้นะคะ ด้วย X Series ก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเบาะหนังนะเบาะหนังดำนะคะได้เบาะหนังดำเลยคลิปแดงนะคะเพื่อนๆคะโอ้โห เปิดมานะคะ โอ้พวงมาลัยนะคะ ดูพวงมาลัย ด้ายแดงนะคะตัดกันโคตรหล่อ ตัวนี้มันตัว Z นะคะ เพื่อนๆ ได้จอ DVD นะคะ แต่เป็นแอร์มือหมุนอยู่นะจ๊ะ เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะเพื่อนๆ โคตรใหม่ พูดเลย ใหม่จริงๆ คาดกันมาเลยนะคะ มา เดี๋ยวดูดีกว่าว่า เฮ้ย ปุ้ยหลอกปะวะ ไมล์น้อยอย่างนี้จริงๆเหรอวะคันนี้ สตาร์จ้า สตาร์จ้า มาเลยจ้า มาจ้า นี่จ้า มาอยู่ที่ 37,857 แถมน้ำมันก็ใกล้หมดด้วย <laughs> โอเค นี่นะคะ ไม่ได้ก๊อกก่อยนะ ปกติตัว Z เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะ ว่ามันจะเป็นกุญแจไขนะคะ แต่คันนี้เป็นกุญแจ keyless immobilizer นะคะ นี่เป็น push start นะจ๊ะ บอกก่อนเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ปุ้ยบอกก่อนว่าปุ้ยทำรีวิวฉบับเต็มมาแล้วนะคะ กับทางเจ้านายปุ้ยเอง ปุ้ยเป็นคนอัดเองนะคะคันนี้นะคะทำรีวิวแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวฉบับเต็มก็มีนะคะ แต่อันนี้ปุ้ยจะมารีวิวแบบ real ไทยบ้านไทยบ้านเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max Cab 4นะคะ 1.9 Z Hi-Lander X Series นะคะ ออก 5 นะ 900,000 กว่าเกือบ 950,000 นะปุ้ยขายแค่ 649,000 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนนะคะผ่อนนะคะสำหรับนะคะใครนะคะที่เครดิตดีนะคะ บอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ผ่อนแค่หมื่นเดียวจ้า ผ่อนแค่หมื่นเดียวจริง ๆ จ้าสำหรับเจ้า D-Max X Series นะคะ บอกเลยมีคันเดียวนะเพื่อนๆ เฮ้ยต้องรีบมาตื่นเต้นว่ะ เออมันใหม่จริงๆ ดูดิ นี่คือสภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้างในนะคะ สวยงามนะคะ โอ้โห ถุงยังไม่ได้แกะเลยจ้ะ ถุงกันถุงอะไรอะหน้าต่างอะไอถุงอะไรนะไอที่บังแดดอะยังไม่ได้แกะเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ X Series ของปุ้ยนะคะ ปุ้ยขายนะที่บอกนะ ขายอยู่แค่ 649,000 นะคะ ผ่อนถูกสุดแค่หมื่นเดียว ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ดอกเบี้ย 2.99 นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เพื่อนผ่อนแค่หมื่นเดียวจริง ๆ ค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ไปป้ายแดงนะ ถ้าจะเอารุ่นนี้ต้องใช้เงินออกรถนะจ๊ะ ขอบอกก่อนเลยนะ ต้องใช้เงินออกรถนะ ถ้าจะเอาดอกเบี้ย 2.99 นะคะ แต่ถ้ามาที่ปุ้ยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.99 ยาว 7 ปีกันไปเลย โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่องหรือว่าอยากจะคุยเป็นเคสเคสว่า เฮ้ย ฉันเข้าเงื่อนไขที่จะได้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.99 ป่าวะ มาโทรมา แต่บอกเลยนะว่าเงื่อนไขของมันมีง่ายนิดเดียวค่ะ ภายใน 6 เดือนนี้นะคะ คุณไม่ได้ไปทำยื่นสินเชื่ออะไรมา หรือว่าภายใน 6 เดือนนี้นะคะ คุณไม่เคยล่าช้า เอาดอกเบี้ย 2.99 ไปเลย ยาว 7 ปี โอเคค่ะ อย่าลืมนะฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้โพสต์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยนะคะ กับทีมงานนะคะ จะติดต่อกลับไปค่ะเพื่อนค่ะไม่ก่อนนะ เดี๋ยวมีรถดีๆแบบนี้มาอีกเมื่อไหร่ จะรีบมานำเสนอต่อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ